สวัสดีครับ ผมจะมาสรุปในการซ่อมหม้อหุงข้าวนะฮะ ก็คือไม่ได้ไม่ได้สรุปฮะ ก็คือมาทำงานที่ค้างไว้อยู่นะฮะ มาทำวิดีโอที่ค้างไว้อยู่ให้ดูนะฮะ ว่าผมได้ซ่อมอะไรบ้าง ก็มีอยู่สองอย่างนะฮะ ก็คืออ่าตัวเขี้ยวตรงนี้นะฮะ ที่มันใส่ไปแล้วมันไม่สามารถที่จะล็อกฝาได้นะครับ ล็อกฝาได้นะครับ ก็คืออีกเขี้ยวหนึ่งอ่าข้างนี้จะยาวอ่าข้างนี้จะยาวนะ เนี่ยข้างนี้จะยาว ข้างนี้จะจะปุ้นนะ ปุ้นไปเลยนะครับ สั้น มันกุดนะฮะ มันกุดไปเลยนะครับ เวลาล็อกก็ล็อกไปสนิทไปแล้ว ไอ้ตัวนี้มันก็จะหลุดออกมาจากตัวล็อกนะฮะ ตัวตัวล็อกนะครับ ล็อกไม่สนิทฝาต้องหาอะไรทับไว้เวลาหุงนะครับ และอีกอีกจุดหนึ่งก็คืออ่าตัวบอร์ดนะฮะ บอร์ดหน้าจุดสัมผัส ตัวตัวตัวทัชตัวทัชอ่าตัวจุดสัมผัสนะดิจิตอลสัมผัสนะหน้าจอกดไม่ไม่ถึงปุ่มด้านในนะฮะ เพราะมันกระเดิดนะฮะ ผมใส่กระเดิดไม่ตรงไม่ตรงล็อกเขานะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมวิดีโอนะฮะ หม้อหุงข้าวคือหม้ออ่า <laughs> หม้อหุงข้าว Philips นะฮะ หม้อหุงข้าว Philips นะครับ รุ่นอ่า เอช ดี สาม สามศูนย์สามแปดนะฮะ สามศูนย์สามแปด จำไม่ค่อยได้ <laughs> โอเคครับ ในในรูของเขานะฮะ มันก็จะพอดี แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดขันน็อตนะฮะ จุดขันน็อตทั้งสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะฮะ ตอนนี้ผมก็คือปรับ วันนั้นผมเอาตัวนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ มันกระเดิดนะฮะ ตอนนี้ผมปรับให้ไปอยู่พอดีกับตรงนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาน็อตใส่เนี่ย นี่นะ น็อตมีสองตัวนะฮะนะครับนะฮะลองดูนะครับครับ โอเคนะฮะ จะอธิบายในการใส่นะครับ ในการใส่ตัวหูอ่าตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกนะครับ ก็คือใช้ไขควงนะฮะ ก็คืองัดมันจะมี อ่า เขี้ยวมีเดือยนะฮะยืดออกมาสองอันแล้วก็มีสปริงนะฮะมีสปริงสปริงต้องให้ตรงช่องนะฮะ ให้ตรงช่องเดือยก็ ต้องให้ให้เข้านะครับต้องให้เข้าโดยใช้ไขควงงัดแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ส่วนตัวดิจิตอลนะฮะดิจิตอลจุดสัมผัสนะฮะตัวหน้าจอจุดสัมผัสเนี่ย ตัวเนี้ยก็คือใช้ ผมใช้มีดนะฮะมีดบางๆนะไขควงมันจะหนาไปนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ตัว ข้างๆอ่ะข้างๆตัวขอบข้างๆตัวหน้าจอสัมผัสเนี่ย มันจะเยินนะฮะมันจะเยิน นะครับผมก็เลยใช้มีดงัด งัด เข้าไปนะฮะงัดเข้าไปครับข้างๆมันก็จะเป็นรอยนิดนึงนะแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ก็เข้าเข้าสนิทนะฮะแล้วตัวที่ข้างในมันก็จะมีเขี้ยวมีเดือยล็อกล็อก ทั้งหมดมีอยู่ประมาณเจ็ดจุดนะฮะ บนสองและข้าง ข้างๆหนึ่งไอ้ข้างๆสองแล้วก็ข้างล่างอีก อีกสี่อีกสามนะอีกสามหรือสี่เนี่ยประมาณนี้นะ นะครับก็สรุปแล้วหน้าจอก็ หน้าจอจุดสัมผัสถึงตัวบอร์ดด้านในนะ ก็คือกดปุ่มถึงหมดนะกดกดเข้าไปถึงหมดถึงถึงปุ่มหมดนะ ก็คือระบบใช้ได้ตามปกติหมดเลยนะครับนะฮะเท่าที่เห็นตามตามรูปนะครับตามรูป ตามภาพนะฮะ ก็โอเคนะครับสรุปแล้วสมบูรณ์นะฮะพอซ่อมพอซ่อมเสร็จก็ไม่ได้ใช้เก็บเข้ากล่อง นะครับเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมเพราะซื้อของใหม่มาแล้วซื้อของใหม่มาแทนแล้วก็อันนี้ก็เป็น spare ไป นะครับ เป็น spare หรือไม่นั้นก็เดี๋ยวไปให้พี่สาวใช้ที่ ที่ต่างจังหวัด ที่ต่างจังหวัดนะครับ นะฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ในการซ่อมหม้อหุงข้าว นี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ